คุณรู้ไหมครับว่ามีทักษะอันหนึ่งที่ไม่เคยมีใครสอนกันในโรงเรียน แล้วก็ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าคุณเนี่ย คิดว่าเรียนอาชีพใดอาชีพหนึ่ง แล้วคุณจะทำอาชีพนั้นตลอดชีวิตเนี่ยคุณอาจจะคิดผิด คุณอาจจะ บางคนก็เริ่มเห็นกระแสแล้วใช่ไหมล่ะ คนตกงานกันเยอะมาก แล้วก็คน ต้องหาอะไรใหม่ ๆทำโลกอ่ะมันเปลี่ยนเร็วสุดๆ ผมเห็นกระแสที่เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วผมบอกเลยมันจะเร็วมากเร็วกว่าที่คุณคิด แล้วถ้าเราไม่เตรียมตัวเอง เตรียมลูกของเราเนี่ยให้เผชิญหน้ากับโลกแห่งศตวรรษที่ 21 ที่มัน จะมีหุ่นยนต์เข้ามาแย่งงาน จะมี AI จะมีVR AR มีอะไรวุ่นวายไปหมดเลย คราวนี้เนี่ย ใครเรียนทักษะอะไรที่มันไม่ work กับโลกใหม่นี่คือเสร็จแน่ มีทักษะอันนี้ผมอยากจะสอนให้ทุกคนเลย reinvent reinvent แปลว่าอะไร ทักษะนี้คือจริงๆผมเรียนรู้มาตั้งแต่เป็น 10 10 ปีที่แล้วผมชอบอ่านหนังสือประเภทนี้นะแล้วก็พวกกูรูพัฒนาตัวเองอย่างเช่น Brian Tracy พูดเรื่องนี้บ่อยมากเลย reinvent คืออะไรประดิษฐ์ตัวเองใหม่ ตัวผมเองก็ต้องผ่านตรงนั้นมาแต่ก่อนเนี่ยก็เป็น conductor ใช้เวลา 20 ปีของชีวิตเป็น conductor ฝึกเก่งจนเก่งระดับโลกอ่ะพูดง่ายๆผมทุ่มเทกับมันมากเลย แต่วันหนึ่ง อุตสาหกรรมนั้นวงการนั้นหายไปทั้งวงการเหมือนกับที่ตอนนี้เกิดขึ้นกับวงการสื่อใช่ไหมใครเป็นนักข่าวตอนนี้เหนื่อยมากในเมืองไทยไม่ในเมืองไทยอย่างเดียวก็เมืองนอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อาชีพหลายๆอาชีพมันจะล้าสมัยไปเร็วมากเลย แล้วก็ตอนนี้คนงงมากเลยว่าตกลงฉันเรียนอะไรดีวะจะให้ลูกฉันเรียนอะไรดีวะไม่รู้จะอาชีพอะไรที่มันจะมีอยู่ผมบอกได้เลยมันไม่มีใครแน่ใจได้หรอกว่าอาชีพไหนที่มันจะอยู่และหรือจะไปอาชีพไหนที่แบบมั่นคงแน่นอนเรียนอาชีพนี้อย่างเดียวแล้วก็สบายตลอดชีวิต ไม่มีใครพูดคำนั้นได้ แต่มีทักษะหนึ่งถ้าทักษะนี้คุณเก่ง คุณรอดได้ตลอดชีวิต คุณจะรุ่งเรือง คุณจะเหมือนกับน้ำไหลไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็คุณสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายคุณได้เหมือนกับพลังแห่งน้ำที่ไปที่ไหนก็ได้เจออุปสรรคอะไรก็ไปถึงเป้าหมายของเขาได้ก็คือเป้าหมายที่มหาสมุทรคุณจะต้องทำตัวเหมือนน้ำคือ reinvent ตัวเองได้ใหม่ตลอดเวลายกตัวอย่าง อย่างผมสมัยก่อนเป็น conductor ใช่ไหมผมก็คิดว่า เอ๊ะ อะไรมาต่อดีวะก็คิดว่าอะไรที่มันทำให้ฉัน ภูมิใจกับอาชีพนั้น ผมก็มาคิดว่าโอเค การเป็น ครูเป็นอาจารย์เนี่ย มันสามารถที่จะส่งต่อสิ่งที่ผมเคยเรียนมา แต่ผมก็ว่ามันไม่น่าจะเป็นการสอน conductor นะ ถ้าสอน conductor นี่จะมีคนเรียนสักกี่คนวะในโลกนี้ใช่ไหมมันก็ลูกฐานลูกค้าจำกัดเพราะฉะนั้นผมก็ประดิษฐ์ตัวเองใหม่ด้วยกันแปลว่าฉันจะต้องเป็นครูแต่ภาพลักษณ์ของฉันต้องไม่ใช่ครูสอนแค่ conductor ฉันจะต้องสอน วิชาความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไปถึง mass ได้ ถึงคนที่ มากกว่าคนที่อยากเรียนดนตรีเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมก็ทำสำเร็จอ่ะก็คือ rebrand ตัวเองอ่ะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ผมมีดาราเยอะแยะที่มาหาผมแล้วก็บอกไม่อยากจะเป็นอาจารย์ไม่อยากจะไม่เอาฉันอยากจะอยู่โลกเก่าของฉันตอนนี้หลายคนก็ตกอับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยนะอาชีพที่มีเกียรติมากเลยตอนนี้คืออาชีพของการเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วโลกมันก็จะมาทางนี้เพราะอะไรรู้ไหมคนมันรู้อยู่แล้วว่าไปเอาปริญญาไปเอาหลักสูตรแล้วมันไม่ได้ผลแล้วมันไม่ช่วยเขาแล้วเพราะมันหลักสูตรอะไรมหาลัยมันเปลี่ยนตามโลกไม่ทันน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะมาเรียนกับใครเขาก็ต้องมาเรียนกับติวเตอร์ของเขามาเรียนกับคนที่มันให้ข้อมูลอะไรอัปเดตถูกต้องป่ะนี่ผมเวลาผมสอนผมให้ข้อมูลอัปเดตข้อมูลออนไลน์ข้อมูลขายของออนไลน์อะไรที่ได้ผลตอนนี้ Facebook Ad ยิงยังไงทำยังไงที่จะได้ทำคอนเทนต์ที่มันโดนใจคนโซเชียลอะไรแบบนี้ผมก็จะอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้จักการประดิษฐ์ตัวเองใหม่คุณสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเปลี่ยนได้หลายรอบแล้วผมบอกได้เลยนะมนุษย์นะเฉลี่ยเปลี่ยน4รอบในช่วงชีวิตและถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพราะว่าอะไรคุณสามารถที่จะมองเห็น พูดง่ายๆคุณก็จะ rebrand product ของคุณได้สินค้าของคุณหรือบริการของคุณได้ผมจะสอนเรื่องนี้นะครับเรื่อง skill หรือทักษะในการทำออนไลน์ให้ได้ผลให้ได้ ร่ำรวยมีเงินเป็นหลักร้อยล้านพันล้านซึ่งไม่ยากเลยนะเดี๋ยวนี้การเป็นร้อยล้านพันล้านคุณอย่าคิดว่ายากแล้วก็ร้อยล้านพันล้านแบบ ต้นทุนน้อยมากอย่างนั้นสำคัญไม่ใช่มีเงินผมบอกว่าผมจะสอนให้คุณมี100 ล้านแต่ว่าค่าใช้จ่าย150 ล้านก็ไม่โอเคนะเข้าใจว่ามีอย่างนี้เยอะมีธุรกิจแบบนี้เยอะมากคุณห้ามไปหลงเชื่อธุรกิจแบบนี้ธุรกิจพวกที่มันเป็นห้างร้านร้านค้าอะไรต่างๆ เขาพวกนี้ชอบอวดว่ารายได้เขาเยอะรายได้เขาเยอะลูกจ้างเยอะแต่ผมบอกได้เลยขาดทุน เพราะฉะนั้นคุณไม่เอาขาดทุนผมไม่สอนให้คุณขาดทุนคุณยังไงก็ต้องได้กำไรคุณยังไงต้องรวยอันนี้มันเป็นความภูมิใจของผมในการสอนให้ลูกศิษย์รวยได้นี่มันเป็น passion ของผมตัวผมเองไม่จำเป็นต้องสอนแล้วไม่รวยแล้วพูดง่ายๆไม่ต้องมาสอนก็ยังได้แต่สอนเพราะอยากจะให้ อยากจะสร้างผลงานให้กับประเทศนี้อยากจะสร้างคนรุ่นใหม่ให้ร่ำรวยแต่มันเป็นความสุขของผมที่เห็นคนได้เปลี่ยนชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเขาดีขึ้น แล้วก็เรามาเจอกันนะครับผมจะสอนคอร์สชื่อว่าพันล้านออนไลน์สามารถเรียนได้ในเป็นออนไลน์เป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้นะครับอยู่ที่ไหนในโลกทำได้แล้วถ้าคุณเป็นแม่บ้านหรือบางคนบางทีบางคนมีเงินแล้วนั่งเฉยๆอยู่ที่บ้าน รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าก็ควรจะเรียนเพราะคุณสามารถที่จะทำเงินได้ด้วยคือบางทีไปทำการกุศลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เติมเต็มชีวิตคุณนะบางคนก็เอามีเงินแล้วรวยแล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณแบบสร้างคุณค่าแล้วก็มันได้เป็นผลตอบแทนมาเป็นเงินด้วยเนี่ยคุณจะรู้สึกภูมิใจว่าคุณเนี่ยสามารถหาเงินเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลกสามารถเรียนคอร์สนี้ได้ ถ้าใครอยากจะมาเจอตัวผมมี 2 แบบนะครับ เป็น group coaching เป็น VIP นะครับ 8 คนไม่เกิน 8 คน แล้วก็หรือไม่อาจจะเป็นนัดเป็น private coaching เลยก็ได้ ส่วนตัวเลย private coaching ก็มาเจอตัวก็ได้ที่บัณฑิต Universe หรือออนไลน์วิดีโอคอลจากประเทศไหนก็ได้นะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็จด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ